สวัสดีครับ อยู่กับช่องเคทีรถไถซิ่งนะครับ วันนี้มีอุปกรณ์รถไถนะครับ มานำเสนออีกนะครับ ก็จะเป็นผานยกล่องนะครับ จัตุรัสรวมช่างนะครับ สภาพสวยๆ นะครับ เก่าเก็บใช้งานน้อยๆ นะครับ ดูทรวดทรงองค์เอวนะครับ นี่ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับ ราคาอยู่ 8,900 บาทนะครับ รับเองนะครับ ราคานี้ครับ ต่อมาก็จะมีโรตารี่ครับ 182F 182F นะครับ ใส่รุ่น L47 L50 นะครับ ตัวนี้สภาพพร้อมใช้ แต่ว่ายังไม่ได้ล้างนะครับ สีเดิมๆ ไม่มีผุ ใบยังเต็มอยู่นะครับ ใบยังใช้ได้อีกเยอะนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ ไม่มีรั่วซึม ฝาท้ายมีบุบนิดนึงนะครับ พร้อมยอยพร้อมใช้นะครับ อยู่ที่ 33,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรมาได้ครับ 0804059425 ครับ ต่อไปก็จะเป็นผานยกล่องนะครับ จัตุรัสรวมช่าง ใบ 24 นะครับ สภาพสีเดิมๆ สวยๆ นะครับ เก่าเก็บเหมือนเดิมนะครับ ใบยังเหลือเยอะนะครับ โอ้ ราคาอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ 13,500 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็โทรติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์ 0804059425 ครับผม ถ้าจะยกคู่ก็ได้นะครับ ยกคู่ก็ 20,000 บาทถ้วนนะครับ ยกล่องกับขุดมันนะครับ แล้วก็โทรสอบถามได้ครับ 0804059425 ครับ